มิติใหม่
นี่มันคือโลกยุค 2023 นั่นเองนะคะ หลังจากมีภาพของคุณเอ็มมี่
ค่ะ
แม็กซิมถูกเต๋าสามีหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานไปก่อนหน้านี้ค่ะ ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ฤกษ์ดีนะคะ จูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วที่พัทยา ก็เรียกว่าสุดชื่นมื่นมากๆค่ะสำหรับงานแต่งของทั้งคู่ ซึ่งก็จัดขึ้นตามประเพณีไทยนะคะ โดยเริ่มพิธีกันตั้งแต่เช้า มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ค่ะ บ่าวสาวก็ตักบาตรแล้วก็พิธีขบวนขันหมากนะคะ ที่งานนี้มาแปลกหน่อย เพราะว่าฝั่งคุณเอมมี่ซึ่งเป็นเจ้าสาวนั้นเป็นคนตั้งขบวนขันหมากมาสู่ขอเจ้าบ่าวค่ะ พร้อมกับแก๊งเพื่อนเจ้าสาวที่มาในชุดไทย ขบวนก็เต็มไปด้วยความครื้นเครงนะคะ เจ้าสาวนั้นเดินรำหน้าขบวนมาด้วยความสนุกสนานเลย เรียกว่ามีแต่รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะจริงๆค่ะสำหรับพิธีแห่ขันหมากของคุณเอ็มมี่ อมลวรรณ แล้วก็ต่อด้วยการรดน้ำสังนะคะ ส่วนงานฉลองมงคลสมรสนั้นจะมีขึ้นในช่วงเย็นของวันเดียวกัน พวกเราเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Inside ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Inside ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ